สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ แลงนี้เราก็มาพบมาพ้อกันหลังจากหวยลาวออกไปแล้ว เราก็มาสรุปให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ของเฮาบ่เข้าตัวเจาะเนาะ บ่เข้าตัวเจาะ บ่เข้าตัวจับคู่ บ่เข้าตัวอันนี้ แต่ว่าเข้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นี่เข้าศูนย์ เข้าวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าวิ่งรูด หวยลาวพัฒนาออก มื้อนี้ออก 9057 นะพี่น้อง สี่ตัว สามตัวออก 057 สองตัวออกล่างออก 90 นะพี่น้อง เข้าไปที่ศูนย์นะพี่น้องเด้อ สูตรใบม่วงเข้าศูนย์บนศูนย์ล่างเนาะ นี่ ศูนย์ล่างแล้วก็ศูนย์บนนี่ 057 ก็เข้า ศูนย์ล่างก็ 90 ก็เข้าเนาะ นี่ สามตัวเข้า 057 ก็มีศูนย์ นี่ศูนย์ก็มีศูนย์อยู่ล่างเนาะ ครับผม นี่คือหวยลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิม ไอ้สูตรใบม่วงเนาะ สูตรดั้งเดิมเข้าเน้นศูนย์ให้พี่น้องก็เข้าเนาะ นี่ เข้าศูนย์บนศูนย์ล่างคือกัน เน้นศูนย์ก็เข้าศูนย์บนศูนย์ล่างเนาะ 57 บ่มี มีแต่ 337 เนาะ 90 ก็บ่มี โอเคครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ หนุ่มโชคก็ขอโทษเอฟซีแม่ๆ ทุกคนหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เข้า มันไปเข้า มันเข้าแต่ศูนย์ เข้าแต่วิ่งแต่รูดเนาะ เข้าแต่วิ่งแต่รูดนี่เข้า นี่ 90 57 0 เข้าทั้งสองสูตรนะพี่น้องเนาะ สูตร 1 สูตร 2 ก็เข้ามาทั้งสองสูตรเลย โอเคครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ เพราะว่ามันบ่เข้า มันเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดก็ได้คือเก่าพี่น้อง วิ่งศูนย์รูดศูนย์ได้หมดทั้งบนทั้งล่างได้จังๆ เลย เพราะว่าหยัง มันเต็มสตรีมแหม วิ่ง 90 รูดศูนย์ 90 ก็ได้เข้าจังๆ เลย ทั้งวิ่งทั้งรูด แล้วก็บนอีก บนล่าง ได้ทั้งบนทั้งล่างจังๆ เลยพี่น้อง สำหรับผมเด้อ ผมก็บ่ได้ว่า ถือว่านี่ ผมถือว่าสองต่อเลย ทั้งสองสูตรเลย ผมก็ได้ทั้งสองสูตร โอเคครับผม สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็พ้อกันใหม่นะพี่น้อง วันจันทร์ เอ้ย วันหยังล่ะ วันจันทร์นะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์ มันสิบ่ค่อยเข้า เลขสิบ่เข้าเนาะ วันศุกร์ ไปเน้นอันนี้ ไปเน้น <laughs> สอง พี่น้อง ไปเน้นสองคักสองแน่ อันสูตรนี้ก็เล่นสอง แต่ว่าศูนย์ผมก็ได้อยู่ ศูนย์ผมได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าแตก ถือว่านั่นได้อยู่ แบบว่าได้เติบอยู่พี่น้อง ได้อยู่ เพราะมันได้สองสูตรเลย บนล่าง มันได้บนล่างเด้ มันบ่แม่นได้ขาเดียว ได้สองขาเนาะ ได้บนได้ล่าง โอเคครับผม เจอกันวันจันทร์นะพี่น้องเนาะ เอาคืนแก้มือคืนล้างตานะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ